โอเค เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้เป็น เทศกาล Flower Dance เนาะ เป็นเทศกาลดอกไม้เต้น โอเค เดี๋ยวเรา ก็เหมือนเดิมนะทุกคน เราทำภารกิจของเราให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราค่อยไปเนาะ อืม คุณยายเอเวลีนเขาส่งจดหมายมา น่าจะเป็นการขอบคุณนะคะ ที่เราเอาลีกไปให้เขาเนาะ แล้วจอร์จก็ชอบมากอะไรประมาณนี้เหรอ โอเค ก็จดหมายขอบคุณนั่นแหละ อ๋อ ส่งเครื่อง อู้ เครื่องทำกาแฟ ดีจริงๆ โอเค ตั้งไว้นะคะ มันมันทำไงก็ไม่รู้ เอาไว้ก่อน อืม อันนี้ จากคลินนะคะ เขาส่งเป็น สูตรคราฟเหรอ คราฟอะไรอะ อ่ะ อันนี้ปะ น่าจะเป็นอันนี้แหละเนาะ แต่ว่ามันใช้ทำอะไรได้เราก็ยังไม่รู้เนาะ เอาไว้ก่อน โอ้ เราไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ข้าวไปหมัก เอ้ย เออ ใช่ ข้าว แล้วตอนนี้เอาไว้ก่อนละกัน แต่เราหมัก เสียงแหบไปแล้ว แล้วเราเอา กาแฟไปหมักก่อนนะคะ จะได้มีกาแฟกินเนาะ จริงๆอันนี้ก็น่าจะได้ อีกไม่เกินวันสองวันน่าจะโตแล้วนะคะเนี่ย เก็บของ เดี๋ยวอันนี้ อันนี้โตแล้ว สามสิบสอง สามสิบสอง เราน่าจะปลูกพร้อมกับ หนึ่งร้อยต้น ที่อยู่ด้านล่างนะคะ โอ้ยติด เอาเราเก็บก่อน ดูแล้วอันนี้มันน่าจะโตไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งปลูกไปเมื่อสองวันที่แล้วเองมั้ง นามิ มากินน้ำมา เอ้ยแต่จริงๆเราก็ไม่เคยให้ข้าวนามิกินเลยนะ มันก็อยู่ได้เนาะ เป็นแมวที่แข็งแกร่งจริง เอ้า จะรีดนม อืม อ่า ไก่ ไก่ฟักแล้วนะคะ ชื่ออะไรดีอะ อันนี้อ่านว่าอะไรอะ อ่านไม่ออกอะ ข้ามเถอะ ลาโต้เหรอ จริงๆเรื่องคิดชื่อมันคิดยากมากเลยนะ วัม วัมบี้เหรอ วัม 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 วัมบี้ โอเค ชื่อนี้แล้วกัน น้องเป็น น้องเป็นไก่ดำนะคะ เราไปซื้อ เราไปซื้อน้องวัมบี้ ไข่ ไข่น้องอะ เราไปซื้อไข่น้องมาจากโคบัสนะคะ ห้าพันเลยมั้ง อันนี้เดี๋ยวรอเก็บ รอ เดี๋ยวรอเก็บ เอาให้มันเต็มสามลูกก่อนนะ เราค่อยเก็บ เทศ ตอนนี้เทศกาลก็คือ เขาจัดการ เขาเริ่มเทศกาลนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราทำตรงนี้ของเราให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยไปเนาะ ว่าจริงๆพวกเขาก็รอเราได้ ไม่ต้องซีเรียส ผู้ใหญ่บ้านต้องรอเรานะคะทุกคน ร้อยต้นเลยนะเนี่ย แหม แค่คิด แค่คิดนี่คือแบบว่า ตังลอยมาแบบ โอ้แต่เรารีบทำแล้วก็รีบ รีบไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะรอนาน แล้วก็มีความเกรงใจ ยังไม่ได้กันเนี่ย อันนี้เมื่อไหร่มันจะโตนะ จริงๆมันเต่ง มัน มันแบบ มันงอกมาขนาดนี้แล้วอะ มันยังไม่ เดี๋ยวเราเอาไปเก็บ อันนี้เก็บไว้สิบ เงินกับทองอย่างละสิบดีกว่า โอเค ขายได้ โอเค เรียบร้อยนะคะ เราก็ ไปงานดีกว่า ป่านนี้คือแบบว่าทุกคนคงแบบว่าด่าเราในใจ โอ้ยนี่มาช้าจังเลย โอเค โอ้ย ค่อยมาเก็บ เดินกันมาไกลจังเลย มีของให้ซื้อเยอะแยะ จริงๆเราชอบหุ่นไลกาตัวนี้นะ มันดูแบบ สวยอะ น่ารักอะ แต่ว่า จะซื้อดีไหมอะ เอาไว้ก่อนละกัน เฮ้ย จริงๆเราก็มีแล้วนะ ซื้ออีกสักตัวเป็นไรอะ เออ ซื้อไปเลย เรารวย <laughs> ปีนี้จะขอใครเต้นรำดีนะ ขโมยสามีโรบินได้ไหมเนี่ย จริงๆเราก็เราเราต้องลองถามนะคะ ว่าใครจะแบบว่า แดนซ์เราบ้าง เราต้องดูคนที่หัวใจเยอะๆนะ ตอนนี้ก็จะเป็นเฮลี่ คนที่เราเต้น คนที่เราเต้นได้ดูเต้นด้วยได้ก็คือจะเป็นคนที่ เราสามารถจีบได้นะ ก็คือซิงเกิลตรงนี้นั่นเอง ปล่อยอัลบั้มนะคะ เอ๊ะ จริงๆแบบสามดวงนี่เขาไม่น่าจะเต้นกับเรานะ ก็จะลองถามดูอ๋อ แต่ถ้าเขาปฏิเสธเราก็จะหน้าแตกนะ เราจะลองไปถามน้องเงินนะคะ น้องเพนนี เธอจะเต้นกับฉันไหม ถ้าเขาไม่ ถ้าเขาไม่ ถ้า ถ้าเขาไม่นี่ ถ้าเขาไม่ตอบตกลงนี่เราหน้าแตกอะเนี่ย ลิ้นพันละ โอ้ แต่เขาตอบตกลงนะ เฮลี่ก็น่าเต้นนะ แต่ว่าเราขอ เราขอเพนนีไปแล้วนะคะ จะได้เต้นกับเพนนีนะคะ เราลิ้น ลิ้นพันเป็นเรื่องธรรมดา ตืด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  ปล่อยเขาเต้นไปนะคะ เฮลี่เต้นคู่กับใครอะ แยกไม่ออกเลยอะเนี่ย อะอย่างอันเนี้ย เซบาสเตียนใช่ไหม แล้วก็เอเลียส แต่สองคนนี้คือแบบแยกไม่ออกเลยอะ อันนี้น่าจะเป็นเชนนะ ใครวะเนี่ย อื้อหือ มันสนุกมากนะคะ โอเค แล้วก็จัดการ เรื่องที่บ้านของเราต่อเนาะ มันไม่ได้ได้ ไม่ได้ได้ เงินอะไรนะคะ แค่ไปเต้น อืม eggplant เนาะ เราเอามาทำต่อ จริงๆวัน วันเทศกาลอะทุกคนมันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ แอปพลิคอต เราต้องไปซื้อมาแล้วแหละ ถ้าจะพาทุกคนไปลงเหมือง เหมืองทะเลทรายมันก็ มันก็ยังเสี่ยงไปอะ น้ำผึ้งมันออกกี่วันครั้งเนาะ นานมากเลยเนี่ยกว่าจะออก หุ่นไลกา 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 เอ้ยยังไงเราซื้อมาแล้ว น่ารักนะเนี่ย ดูสิ แก้มแดงๆ จริงๆนึกเพลงนะ แต่ก็แบบไม่อยากจะร้อง เอา ถ้า โดนลิขสิทธิ์ขึ้นมาเราไม่มีจ่ายนะคะ นี้ก็เตรียมไว้เลยเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ทำต่อ เออ เดี๋ยว เอาทองมาหลอม ด้วย แล้วก็นอน มันไม่มีอะไรแล้วนะคืนนี้ แต่เราไป เออ เดี๋ยวเราไปเดินเก็บขยะ ตามนี่ดีกว่า ตาม ชายหาด เราจะไปไหนนะ ต้องไปที่เท้า ไม่ได้เอาที่ร่อนแร่มาด้วยเนี่ย จริงๆเราล่อนเราล่อนมามันอาจจะได้เป็นของดีก็ได้นะ ว้า ตีหนึ่งแล้ว เอ้า เมื่อกี้ยังเที่ยงคืนอยู่เลย ไวจัง วันเกิดปีแอร์วันที่ ยี่สิบหกนะคะ ปีแอร์ชอบอะไรอะ เราเคยให้อะไรไปยัง ปีแอร์ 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 ปีแอร์อยู่ไหน ปีแอร์เรายังไม่ เรายังไม่เคยให้อะไรเขานะคะ ที่แบบ ที่เขาชอบนะ เอาไว้ก่อน เรากลับบ้าน เราต้องกลับบ้านให้ทัน ทันไหมเนี่ย ห้าสิบแล้ว ไม่ทัน เพราะใส่เนี่ยแหละ ไม่นะ เสียตังค์อีกแล้วอ่ะ เออ อืม จริงๆมัน เออ มันได้หมื่น หมื่นกว่าก็จริงอะ แต่แบบ มันก็ มันก็เสียตังค์อยู่ดี <sighs> ไปดีกว่า